くだらない話は思いつくのに。
อ่ะก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ และอยู่กับเพื่อนเดิม Countdownkun และผมโอตะบอยนั่นเอง
และอยู่กับผมคุง
วันนี้จะมาพูดเรื่องอะไรกัน
สรุปข่าวอนิเมะประจำช่วงเดือนเมษายนกันไปเลย
โอ้โหแน่นอนว่าเราก็คัดแต่ข่าวที่มีความน่าสนใจนะไม่ว่าจะเป็นภาคต่อภาคใหม่หรืออนิเมะ The Movie ที่จะมา
ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วย
อือฮึ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดกระดิ่ง
เพื่อไม่เสียเวลาก็ไปเค้าคุยข่าวกันเลยดีกว่าปะ
ก็มาเริ่มกันข่าวที่สิบหกเลยโอตาบอย
ข่าวที่ สิบหก นี้ก็จะเกี่ยวกับอนิเมะเรื่อง Jujutsu Kaisen นั่นเองนะ หรือชื่อไทยก็คือมหาเวทผนึกมารนั่นเอง แต่อันนี้จะเป็นภาคศูนย์นะ แล้วก็จะเป็นภาค movie ด้วย แล้วก็จะเริ่มฉายในโรงภาพยนตร์เนี่ยในช่วงปลายปีนี้ หรือก็คือเดือน สิบสอง นั่นเองนะ ส่วนที่ไทยนี่ก็ยังไม่มีวันประกาศออกมาแน่ชัดเท่าไหร่นะ ว่าจะฉายวันไหน แต่เนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องราวของอดีตรุ่นพี่ที่มีชื่อว่าอาคาสึยูตะนั่นเองนะ โหชื่อค่อนข้างอ่านยากอยู่เหมือนกัน เรียกว่ายูตะแล้วกัน ซึ่งไอเด็กหนุ่มคนนี้นี่เขาได้เรียกได้ว่าเป็นโกโจรุ่นต่อไปเลยดีกว่านะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะเก่งในเรื่องสายเวทอยู่เหมือนกัน และในเรื่องของมหาเวทผนึกมารเนี่ยก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะ ก็จะเกี่ยวกับการต่อสู้ระหว่างผู้ที่ใช้สายเวทกับเหล่าปีศาจนะ แต่นี้จะเป็นเรื่องคำสาปนั่นเอง อ่า เป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากคำสาปนะ ก็จะเป็นการต่อสู้กันระหว่างสองอย่างนี้เลย โอ้โห สนุกแน่นอน
ก็ไปต่อข่าวที่สิบห้าเลยโอตาบอย
ข่าวที่ สิบห้า นี่คือข่าวจากอนิเมะเรื่องคาโนโจโมคาโนโจนั่นเองนะ หรือชื่อไทยก็คือจากคนไหนก็แฟนสาวนะ เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเกี่ยวกับการกำหนดฉายทางทีวีนั่นเองนะ แต่เป็นในญี่ปุ่น แล้วก็เป็นเดือนกรกฎาคมนี้ด้วย โอ้โห สุดยอดไปเลย ฉายในญี่ปุ่น แต่ที่ไทยนี่ก็ยังไม่มีประกาศนะ แต่ก็ถ้าจะมีนี่ก็คงจะติดๆกันเลยนะ ส่วนเรื่องราวเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเด็กหนุ่มที่มีชื่อว่านาโอยะที่เพิ่งสารภาพรักกับซากิสาวที่เขาชอบนะ แล้วก็มาถูกสารภาพรักจากรุ่นน้องที่เขาเพิ่งรู้จักกันที่มีชื่อว่านางอิสะเขาเนี่ยจึงตัดสินใจคบทั้งสองคนพร้อมกันเลย โอ้โห ไอดอลผมเลยเนี่ย อย่างเงี้ย อย่างชอบ
ส่วนอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนว romantic comedy อีกด้วย ก็ไปต่อข่าวที่สิบสี่เลยโอตาบอย
ข่าวที่ สิบสี่ นี่ข่าวเกี่ยวกับอนิเมะเรื่อง Megami-ryou no Ryoubo-kun นั่นเองนะ ก็จะเป็นการประกาศทำอนิเมะไง แต่ก็ยังไม่เผยกำหนดฉายนะ ส่วนเรื่องราวเนี่ยก็จะเกี่ยวกับนากุมิ เด็กหนุ่มที่เขามีอายุเพียงแค่ สิบสอง ขวบเท่านั้น เขาเพิ่งถูกพ่อทิ้งนะ แล้วก็บ้านไฟไหม้ด้วย โอ้โห อะไรจะซวยขนาดนั้น นั่นก็ทำให้เขาเนี่ยไม่มีที่พักพิงนะ จนได้มาทำงานเป็นผู้ดูแลในหอพักของสาวๆมหาวิทยาลัย แล้วอยู่ดีๆเนี่ยจากเด็กหนุ่มที่มีอายุ สิบสอง ขวบก็ได้มาเป็นผู้ดูแลหอพักให้กับสาวมหาลัยนี่มันก็จะจะฉ่ำขนาดไหนก็รอดูได้เลยนะ เพราะไอ้เด็กหนุ่มคนนี้นี่มันสุดยอดจริงๆไงอะ
และอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวโชตะฮาเร็ม comedy อีกด้วย
อ่าส่วนสำหรับใครที่ยังงงว่าโชตะนี่หมายถึงไง โชตะนี่ก็จะแบบว่าหมายถึงเด็กน้อยนั่นเอง
ก็ไปต่อข่าวที่สิบสามโลตาบอย
ข่าวที่สิบสามนี่ก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับอนิเมะเรื่อง Tensei Shitara Slime นั่นเองนะหรือชื่อไทยก็คือเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสลามไปซะแล้วก็เป็นการประกาศฉายภาคสอง part ที่สองนั่นเองนะซึ่งจะเริ่มฉายในเดือนกรกฎาคมนี้เหมือนกันหลังจากที่เขาเนี่ยได้ฉาย part แรกจบไปแล้วส่วนเรื่องราวเนี่ยก็อย่างที่เรารู้กันนะว่าเกี่ยวกับชายหนุ่มคนหนึ่งวัยทำงานนะที่เขาเนี่ยได้มีรุ่นน้องคนหนึ่งและรุ่นน้องคนนั้นเนี่ยเขาก็อยากจะอวดแฟนไงเพราะเขาเพิ่งมีแฟนมาใหม่อ่าแต่ทีนี้เนี่ยพระเอกของเราเนี่ยก็อยากเชยชมว่าเอ้ยแฟนรุ่นน้องเนี่ยมันจะสวยขนาดไหนกันเชียวเขาก็เลยนัดกันไปเจอกันแต่ทีนี้เนี่ยระหว่างนั้นโจรก็ปรากฏตัวออกมานะพอโจรปรากฏตัวออกมานี่โจรหยิบมีดขึ้นมานี่ยาวประมาณแปดเมตรแล้วก็มาแทงใส่พระเอกของเรานะพระเอกของเรานี่โอ้โหโดนแทงก็ล้มลงไปนอนนะแต่ก่อนที่เขาจะตายเนี่ยเขาก็สั่งเสียรุ่นน้องเอาไว้นะว่าประวัติอะไรในเบราว์เซอร์เนี่ยก็ล้างให้พี่บ้างนะเออทีนี้รุ่นน้องก็โอ้โหพังคอมเลยสบายใจละพอรุ่นพี่นี่สบายใจครับพระเอกของเราก็เกิดใหม่เลยนะไปเป็นสลามไงครับแล้วหลังจากพระเอกเกิดใหม่นี่เขาก็ฟาร์มเวลไปเรื่อยๆนะจะเป็นสลามที่แข็งแกร่งมากแล้วก็สร้างเมืองแล้วก็มีลูกน้องเป็นพันๆคนนะแล้วก็มีกองทัพเป็นหมื่นเป็นแสนนะแล้วเรื่องราวนี่จะเป็นยังไงต่อไปก็ลองไปหาชมกันได้เลย
ก็ไปต่อข่าวที่สิบสองโลตาบอย
ข่าวที่สิบสองนี่ก็จะเป็นข่าวของอนิเมะเรื่องโกโทบุโนะฮานายโยเมะนั่นเองนะหรือชื่อไทยก็คือเจ้าสาวผมเป็นแฝดห้าซึ่งพอหลังจบภาคสองแล้วเนี่ยก็ได้ประกาศเป็นแบบ The Movie นะซึ่งจะเริ่มฉายในโรงภาพยนตร์ที่ญี่ปุ่นภายในปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะส่วนของไทยเราเนี่ยก็ต้องรอดูไปว่าเขาจะเอามาหรือไม่ส่วนเรื่องราวเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเด็กหนุ่มคนนึงนะที่มีชื่อว่าฟุทาโร่นั่นเองนะซึ่งเขาเนี่ยเรียนเก่งมากนะแต่บ้านของเขานี่ค่อนข้างที่จะยากจนไงเขาก็เลยทำงานเป็นครูสอนพิเศษซึ่งเขาก็ได้สอนพิเศษให้กับสาวๆที่เป็นแฝดทั้งห้าคนนะซึ่งแต่ละคนนี่ก็จะมีวิชาที่แตกต่างกันไปนะแต่เพราะว่าเขาติวดีไงสาวๆก็เลยติดกันแจเลยทีเดียวโอ้โหเท่านั้นยังไม่พอนะเพราะว่าไอ้ฟุทาโร่นี่ก็ดูเหมือนว่าจะมีความหลังกับสาวๆทั้งแฝดทั้งห้าคนนี้ด้วยเหมือนกันว่าเหมือนจะเป็นเพื่อนสมัยเด็กด้วยกันนะ
ก็ไปต่อข่าวที่สิบเอ็ดโลตาบอย
ข่าวที่สิบเอ็ดนี่ก็คือข่าวเกี่ยวกับอนิเมะเรื่อง Meikyuu Black Company นั่นเองนะหรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือ The Dungeon of Black Company ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นการประกาศฉายอนิเมะในเดือนกรกฎาคมนี้นั่นเองเรื่องราวเนี่ยก็จะเกี่ยวกับคินจินะหนุ่มวัยยี่สิบสี่ขวบเขาเนี่ยมีรายได้จากการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ซึ่งนั่นจะทำให้เขาเนี่ยใช้ชีวิตแบบสบายๆโดยที่ไม่ต้องทำงานก็หาเงินมาได้ทั้งชีวิตแหละแต่เขาก็ได้ถูกส่งไปต่างโลกนะแล้วก็ได้กลายเป็นทาสเรียกได้ว่าชีวิตเนี่ยเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังเท้าหมาเลยทีเดียวนั่นก็ทำให้เขาเนี่ยต้องหาเงินนะมุ่งมั่นที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้กลับมาใช้ชีวิตแบบเดิมอีกครั้งหนึ่ง
และอนิเมะเรื่องนี้ก็จะแปลงมาจากมังงะแนวต่างโลกผจญภัย
โอ้โหพระเอกนี่คือไอดอลเลยมีความรวยอยู่ในตัวนะ
ก็ไปต่อข่าวที่สิบเลยโอตาบอย
ข่าวที่สิบนี่ก็คือข่าวจากมังงะเรื่องโคอิวะเซไคเซฟุคุนั่นเองนะหรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Love After World Domination ซึ่งก็จะเป็นการประกาศภาคทีวีอนิเมะนั่นเองซึ่งอนิเมะเรื่องนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวของหนุ่มผู้นำกลุ่มฮีโร่นะแล้วก็สาวผู้นำกลุ่มวายร้ายซึ่งทั้งสองคนเนี่ยแอบคบกันแต่ก็ต้องคอยปิดบังให้พรรคพวกของตนเนี่ยไม่ให้รู้เพราะว่าทั้งสองคนก็อยู่คนละพวกกันไงก็สำหรับใครเนี่ยที่แบบชอบการที่พระเอกกับนางเอกเนี่ยอยู่คนละฝ่ายกันแต่ก็มารักกันได้เนี่ยก็รอติดตามเลยเรื่องนี้ก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเหมือนกันส่วนรายละเอียดวันและเวลาฉายนี่ก็ยังไม่กำหนดนะเพราะว่ายังเป็นแค่ประกาศที่จะสร้างเป็นอนิเมะนั่นเอง
แถมอนิเมะเรื่องนี้ก็ยังแปลงมาจากมังงะแนวโรแมนติกคอมเมดี้อีกด้วย ก็ไปต่อข่าวที่เก้าเลยโอตาบอย
ข่าวที่เก้านี่ก็คือข่าวจากมังงะ Kamen Rider Double นั่นเองนะซึ่งก็จะเป็นประกาศภาคอนิเมะแล้วก็จะกำหนดฉายในช่วงฤดูร้อนปีหน้าหรือว่าช่วงเดือนเจ็ดนั่นเองซึ่งเนื้อหาเนี่ยก็จะต่อจาก Kamen Rider Double ภาคที่เป็นคนแสดงเลยนะเรื่องราวเนี่ยก็จะโฟกัสไปที่กลุ่มนักสืบของพวกพระเอกนั่นแหละที่จะต้องช่วยไขคดีแล้วก็ปกป้องเมืองฟูโตะของเขาสำหรับใครเนี่ยที่ชอบไรเดอร์อยู่แล้วก็รอติดตามกันได้เลยก็น่าจะสนุกแน่นอนอะ
ก็ไปต่อข่าวที่แปดเลยโอตาบอย
ข่าวที่แปดนี่ก็คือข่าวจากอนิเมะเรื่องอาริฟูเรต้านั่นเองนะหรือชื่อไทยก็คืออาชีพกระจอกแล้วทำไมยังไงครับก็เทพซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการกำหนดฉายนะในภาคที่สองนั่นเองในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง เรื่องราวเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะที่มีชื่อว่าฮาจิเมะเขาเนี่ยได้ถูกอัญเชิญมาอยู่ต่างโลกเนี่ยพร้อมกับเพื่อนร่วมชั้นของเขาหลายคนเลยนะและพวกเขาเนี่ยก็ต้องช่วยกอบกู้โลกใบนี้เอาไว้ด้วยนะส่วนฮาจิเมะเนี่ยก็เริ่มด้วยการเป็นอาชีพนักสร้างอาวุธที่ไม่มีประโยชน์ต่อการต่อสู้แล้วก็ยังถูกเหยียดหยามจากเพื่อนร่วมชั้นอีกด้วยนะและเพื่อนร่วมชั้นของเขาเนี่ยแต่ละคนก็เป็นอยู่ในระดับนักรบแล้วก็ผู้กล้ากันทั้งนั้นเลยแต่ภายหลังเนี่ยมันก็จะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะเพราะฮาจิเมะเนี่ยก็จะตกลงไปในดันเจียนซึ่งนั่นก็ทำให้เขาเนี่ยพบกับจุดเปลี่ยนชีวิตของเขาเลยนะซึ่งนั่นก็คือการที่เขานี่จะหัวงอกขึ้นแล้วก็ตาบอดไปข้างนึงนะโอ้โหจุดเปลี่ยนที่ดีมากเท่านั้นยังไม่พอแขนของเขานี่ก็ขาดไปข้างนึงอีกด้วยซึ่งนั่นก็ทำให้เขาเนี่ยต้องแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเขาต้องทำการกระเสือกกระสนดิ้นรนเพื่อออกมาจากดันเจียนชั้นล่างนั้นให้ได้ไง
ก็ไปต่อข่าวที่เจ็ดเลยโอตาบอย
ข่าวที่เจ็ดนี่มาจาก light novel เรื่องไกโคสุคิชิซามะนั่นเองนะหรือชื่อไทยก็คือบันทึกการเดินทางต่างโลกของท่านอัศวินกระดูกซึ่งก็จะเป็นการประกาศภาคทีวีอนิเมะนั่นเองนะแต่ยังไม่ได้ประกาศวันฉายส่วนเรื่องราวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของหนุ่มชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งนะที่หลับระหว่างการเล่นเกมออนไลน์แล้วทีนี้เนี่ยเขาก็เข้าไปอยู่ในอีกโลกหนึ่งในร่างของนักรบโครงกระดูกซึ่งความเทพของเขานี่คือโอ้โหโหดแน่นอนมาถึงนี่ก็โชว์เทพช่วยสาวเลยทีเดียว
และอนิเมะเรื่องนี้ก็ยังเป็นแนวต่างโลกแฟนตาซีผจญภัย ก็มาต่อที่ข่าวที่หกเลยโอตาบอย
ข่าวที่หกนี้ข่าวมาจากเรื่องสุคิกะมิชิบิคุอิเซไคโดชูนั่นเองนะหรือชื่อไทยก็คือจันทรานำพาสู่ต่างโลกก็จะเป็นการประกาศฉายทางทีวีในญี่ปุ่นนะซึ่งก็จะฉายในเดือนกรกฎาคมนี้ส่วนที่ไทยเนี่ยถ้าจะฉายก็คงฉายติดๆกันกับญี่ปุ่นเลยทีเดียวอ่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวต่างโลกนะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมาโคโตะนักเรียนมัธยมปลายที่ถูกเทพซึคุโยมิเนี่ยอัญเชิญไปต่างโลกในฐานะผู้กล้าแต่กลับถูกเทพธิดาของโลกนั้นเนี่ยปฏิเสธเพราะว่าหน้าตาของเขาจึงทำให้เขาเนี่ยต้องถูกส่งไปที่สุดขอบโลกแทนแต่ว่าพระเอกของเราเนี่ยก็มีความแข็งแกร่งอยู่กับตัวนะเพราะว่าเขาได้รับพลังมาจากเทพซึคุโยมิที่ส่งเขาเนี่ยมาต่างโลกในตอนแรก
ก็ไปต่อที่ข่าวที่ห้าเลยโอตาบอย
ข่าวที่ห้าเนี่ยคือข่าวจากเรื่อง Blue Period นั่นเองนะเป็นข่าวเกี่ยวกับการเริ่มฉายทางทีวีในญี่ปุ่นในเดือนตุลาคมนี้ด้วยส่วนถ้าจะฉายที่ไทยนี่ก็คงจะใกล้ๆกันเลยเรื่องราวเนี่ยก็จะเกี่ยวกับยาคุจิยาทาโร่นะหนุ่มเรียนดีที่เพิ่งรู้ว่าตัวเองเนี่ยหลงไหลในงานศิลปะและเขาเนี่ยก็วาดภาพไม่เก่งด้วยนะแต่ก็ตัดสินใจที่จะทุ่มเทกับการวาดภาพเพื่อที่จะเรียนต่อในสายศิลป์นั่นเองโอ้โหนี่คือใจมันรักเกิน
แถมก็ยังเป็นอนิเมะจากมังงะแนวศิลปะอีกด้วย มาถึงข่าวที่สี่แล้วโอตาบอย
ข่าวที่สี่นี่ข่าวจากเรื่องคักโคโนรินาสุเกะนะหรือชื่อไทยก็คือรักอลวนคนสลับบ้านซึ่งก็จะเป็นการประกาศฉายทางทีวีในญี่ปุ่นภายในปี สองพันยี่สิบสอง เรื่องราวเนี่ยก็จะเกี่ยวกับอามาโนะเอริกะสาวน้อยมัธยมปลายจากตระกูลร่ำรวยนะแล้วก็อูมิโนะนางิลูกชายเจ้าของร้านที่เขาเนี่ยมีคนที่ชอบอยู่แล้วทั้งคู่ถูกพบว่าเคยสลับตัวกันที่โรงพยาบาลตอนแรกเกิดนะแต่ว่าพ่อของแม่ของทั้งสองเนี่ยต่างก็รักเขาเหมือนลูกในไส้จึงต้องการให้ทั้งคู่เนี่ยมั่นหมายกันแล้วก็แต่งงานกันซึ่งนั่นก็จะทำให้เกิดเรื่องราววุ่นวายต่างๆตามมานั่นเอง
ส่วนอนิเมะเรื่องนี้ก็ยังเป็นแนว love comedy ที่น่าติดตามอีกด้วย ก็มาต่อที่ข่าวที่สามเลยโอตาบอย
ข่าวที่สามนี่คือข่าวจากมังงะเรื่องจาฮีสมะนั่นเองนะเรื่องนี้ก็จะเป็นการประกาศภาคทีวีอนิเมะที่จะเริ่มฉายทางทีวีในญี่ปุ่นในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ส่วนถ้าจะฉายในไทยเนี่ยก็คงต้องใกล้ๆกันเหมือนกับเรื่องที่ผ่านๆมานั่นแหละนะซึ่งก็จะเป็นเรื่องราวของจาฮีอดีตปีศาจสาวผู้ยิ่งใหญ่หมายเลขสองในดินแดนปีศาจซึ่งเรียกได้ว่าใหญ่รองจากจอมมารเลยนั่นเองแต่เธอเนี่ยก็ได้พ่ายแพ้ต่อสาวน้อยเวทมนต์ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอเนี่ยร่างหดเป็นเด็กเลยนะแล้วก็ต้องมาใช้ชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์แต่ในระหว่างที่เธออาศัยอยู่ในโลกมนุษย์เนี่ยเธอก็จะพยายามรวบรวมพลังเวทมนต์ของเธอให้กลับคืนมาเหมือนเดิมนั่นเอง
ก็ไปต่อที่เรื่องที่สองเลยโอตาบอย
เรื่องที่สองเนี่ยคือเรื่องเซนไปกะอุรุไซนั่นเองนะก็เป็นการประกาศฉายในเดือนตุลาคมนี้เรื่องราวเนี่ยก็จะเกี่ยวกับพนักงานหญิงร่างเล็กคนหนึ่งนะที่มีชื่อว่าอิการาชิที่มักจะมีเรื่องทำให้รู้สึกรำคาญรุ่นพี่ร่างใหญ่กินเวเยอะคนหนึ่งซึ่งเขาคนนั้นเนี่ยมีชื่อว่าทาเคดะนะแล้วก็ยังมีอีกคู่หนึ่งนะซึ่งเป็นคู่รองของเรื่องนี้นั่นเองก็จะเป็นคู่ของเพื่อนร่วมงานของทั้งสองคนนั่นเองนะอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนว romantic comedy เกี่ยวกับรักวุ่นๆของวัยทำงานนะ
ก็มาถึงข่าวสุดท้ายแล้วโอตาบอยข่าวที่หนึ่ง
ข่าวที่หนึ่งนี้ข่าวจากมังงะโคโนฮิลเลอร์เมนโดคุไซนั่นเองนะ หรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือ This Healer is Annoying ที่จะประกาศเป็นภาคทีวีอนิเมะนั่นเองนะ หรือก็ดัดแปลงเป็นภาคอนิเมะนั่นเอง ส่วนเรื่องราวเนี่ยก็จะเกี่ยวกับการเดินทางของคาร่า healer สาว dark elf คนหนึ่งนะ ที่มักจะกวนประสาทอัลวิน อัศวินใส่ชุดเกราะที่มีเห็ดอยู่ตรงกระเป๋าของเขานั่นเอง ซึ่งทั้งสองคนนี้ก็เป็นเพื่อนร่วมปาร์ตี้กันนะ และแน่นอนว่าขึ้นชื่อด้วยความป่วนแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีความเฮฮาปาร์ตี้กันอยู่แน่นอน
อนิเมะเรื่องนี้ก็แปลงมาจากมังงะแนวแฟนตาซีคอมเมดี้ ก็จบกันไปแล้วกับข่าวที่น่าสนใจประจำช่วงเดือนเมษายนกันไปเลย
อ่าก็สำหรับวันนี้ที่ไม่มีอะไรก็เหมือนเดิมครับ Happy Birthday